<laughs> หมานแท้ ปันตัวหนึ่งแล้ววะ ค่าแก้น่ะ ปันล้มน่ะเนาะ ปันตัวหนึ่งแล้ว พื้นอยู่วะเนี่ย พื้นอยู่วะ <laughs> เอา ขึ้นไปช่วยกัน ช่วยกัน เจ้าของบ่ช่วยเลย มีแต่ค่อยสู้เอาเนาะ ຮອບຫຼາຍເດືອນມາເຮືອນນ້ອງຈ້ອຍ ພີ່ນ້ອງ ຈົນແລ້ວແລ້ວເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເກັບຈົບໄປ ທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ເອົ້າ ສະບາຍດີຊ່າງ. ໃສບ່ອນໃດເຮືອນເຈົ້ານະ ເຮັດໄດ້ ທາງພຸ້ນບໍ່?
ນີ້ບ່ອນເສົາ ບ່ອນເສົາກອກນ້ຳ.
ໂອ້ ພຸ້ນເນາະ.
ໂດຍ ໂອເຄ
ໂອເຄຢູ່ນີ້ ມັນມີຊອຍເຂົ້າ.
ເພິ່ນແມ່ ແລ້ວກໍເພິ່ນໃຫ້ຢູ່ຮັກສາລູກເພິ່ນຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນ.
ໂອເຄເລີຍນະ. ງາມແລ້ວ ງາມແລ້ວ ມັນຈັ່ງບໍ່ ແກ້ເອົາ ແກ້ເອົາ. ໃຜປູກກະເບື້ອງເຈົ້າບໍ່? ໃຜ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຢຽບໄດ໋. ໂອ້ ເລີບຫຼາຍເດືອນໄດ້ມາເຮືອນນ້ອງຈ້ອຍນີ້ຂ້ອຍນະ. ພໍດີຢູ່ນີ້ນີ້.
ພໍດີຢູ່ແລ້ວ.
ເອົ້າ ກະເບື້ອງລຸ້ນໃດອັນນີ້?
ກະເບື້ອງປູຫ້ອງນ້ຳໃສ່ເຫຼືອ.
ຮະ?
ກໍເລີຍມາປູນີ້. ຄັກຢູ່ເນາະ.
ຄັກ ຄັກ ຄັກ.
ໂອ້ຍ ໄດ້ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າກວາດໃຫ້ສອງມື້.
ມັນນ້ອຍໆ ຊ່ຳນີ້ບໍ່ກະເບື້ອງ?
ບໍ່ແລ້ວ.
ມັນກວ້າງຢູ່.
ນີ້ແນ່ 40 ສ່ຳກັນ.
ເຂົາໄດ້ວ່າປູນເນາະ ແຕ່ລະສີມັນຊື່ໆ ຫ້ອງນ້ຳ. ງາມຢູ່ ງາມຢູ່.
ງາມເນາະ.
ງາມ. ເຈົ້າເຮັດແບບນີ້ເດີ.
ເອີ ເຮັດຈັ່ງໃດກໍໄດ້ດອກ.
ແລ້ວດຽວເພິ່ນຊິເຮັດເນາະ.
ແມ່ນ ແບບໃດກໍດີໃຈ.
ລັອກໄວ້ໄດ້ນີ້.
ເປັນຈັ່ງໃດ? ຮະ? ມາວ່າຄາແນ່ແລ້ວວະ?
ຄາແນ່ແລ້ວ.
ລັອກໄວ້ ລັອກ
ທາງໃນ ທາງນອກບໍ່ລັອກກໍຢ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາຂ້າງໃນເລີຍ ຂ້າງໃນເລີຍ. ຕາມລົງ ຕາມລົງ.
ຂ້ອຍຍັງຫາມກັບບ່າວວຽງສອງຄົນໄດ້ນີ້ຫາ. ຂ້ອຍຫາມກັບບ່າວວຽງສອງຄົນເບິດນີ້. ສຸດຍອດເລີຍ. ໄດ້ ໄດ້.
ລົງ ລົງ.
<laughs>
ເກັບອາລົມກ່ອນ.
ຄັກອີ່ຫຼີເທພື້ນນີ້ ມີຫວ່າງນັ່ງແລ້ວບາດນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ຍ ຫົວແລ້ວມັນກວ້າງເດ້. ຊິເຮັດແບບນີ້ລະເວົ້າອີ່ຫຼີກັບບາດນີ້ ບັດມີເງິນກ່ອນ ເກັບເງິນເກັບຄຳກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິເຮັດເອົາໄປເດ້.
โอ้เฮ็ดไปนี่ เฮ็ดออกมาชั้นนี้พอได้ได้นี่นะวางจอดรถ ขับรถเข้ามาในจอดเดี๋ยวโว้ ห้างอลีน้องจ้อยนี่ห้างก็ค่อยลายเท่า
มูลังมูลัง
ฮะ
มูลังไปลังด้วย มาดูหลัง มาพี่ใกล้ๆพี่ใกล้ๆพี่ มาใกล้ๆใคร
ข้าวเจ้าข้าวเจ้าได้ถงค่ะเบิ่งข้างในลูก
มาพี่มาทางหลังพี่มาใกล้ๆใคร
โอ้เงิน ค่อยเก็บได้นะห้านชื่อตู้ได้ดิ
ไปเบิ่งเรียกจ้ะ
เออ 27
การอีด้านเบรกอันบ้านประตูอยากตามก่อนแจ็ค
<laughs> มันอยู่ในร่องดอกก็เก็บได้แล้วค่อย
ก็ลองบ้านน่ะแต่ก็เย็นเจ้าเจ็บ
แสดงว่าค่อยมาแล้วนี่ค่อยว่า27 27แก้นี่ช่างพูดแก้ตัวนี้อันนี้น้องถ้วยแก้ละ ได้ยอดเลยน้องถ้วยนี่ สมกับเป็น ลูกเคยโน้นย่างเลย <laughs> หลายเดือนแล้วพี่น้องบ่ได้มาจอบน้องเพิ่นน้องจ้อยก็ได้พัฒนา ขึ้นอีหลีพี่น้องเนาะยินดีนำน้องนำน้องเขา ว่าซั่นซะ ตั้งแต่น้องเพิ่นเสียแล้วเฮาก็อีตนน้องเพิ่นอยู่ แต่น้องเริ่มน้องเพิ่นเสียมาบัดนี้ก็ โอ้น้องหมายได้อนะพี่น้องเอ้ย เพื่อนน้องหมายแบบหลังไม้เนาะแต่ก็เพิ่นทาสีขาว
เชือกให้บ่เชือกแทงบ่
ฮะ
แทงเชือกมาพ่อบ่
เสื้อข่อยได้น่ะ
เชือกจะบ่
เสื้อข่อย
บอกแม่ มาแถม มาแถมเลยแถมไว้ให้น้องจ้อย
ช่วยกันช่วยกัน
เจอกันเด้อนักเด้อตัวนี้ เออเห็นดีเด้อ
เอาไปไว้เฮือนครัวเลยเด้อตู้เวียง
บ่
หรือไว้นี่ก่อน
ไว้พี่หลายคนอยู่ ต่อในดีกว่า
แกตัวนั้นน้องถ้วยไปเลย หรือว่าเจ้าสิตัดเลย
มันต้องเอาเนี่ยมาตัดเลย
ตัดเลยก็ได้ตัดเลยก็ได้มันเชือกฟางก็เชื่อเนาะ ได้ได้เอ้าอันนี้ถูเอาก็ได้ ถูตู้มันก็ขาดละ <laughs> บอกอย่างเลยเฮ็ดอันนั้นโลดเนาะนี่ <laughs> โอ้มาแท้ ปันตัวนึงแล้ววะค่าแก้น่ะปันล้มน่ะเนาะ ปันตัวนึงเลย พื้นอยู่วะเนี่ยพื้นอยู่วะ
เลย
เอาขึ้นไปช่วยกันช่วยกัน เจ้าของบ่ช่วยเลย
เออตัวนี้อย่าตูดเด้อมันมีตีนเนาะร่องล่อมันน้อยมันน่ะจังหน่อยล่อมันสิหัก เอาย่อยกขึ้นเลย
มีแต่คอยสู้อ่ะเนาะ
ปล่อยชัว หักได้อันนี้เอาไว้
ไอ้จับกล้องให้นี่มั้ย มาสิเฮ็ดความดีนี่นะ
เฮ็ดความดีบ่
แม่นเอ้า
บ่ได้หาคนจับกล้องให้แต่โดน
โอ้ย สิว่าว่านั่น <laughs> เด้
มา ตูดมา
น้อง
ตูดบ่ได้เด้อ ตัวนี้น่ะ ย่านล้อมันหัก มันมีล้อ
ยกมา ยกมา
น้องตู้ชัยอยากซ่อยเดี๋ยวนี้นะ อดซ่อยบ่ได้เพิ่นเว้านะ
เยอะหมดแล้ว ขึ้นไปหลายหมดแล้ว
คันข่อยเก็บเงินบุญละ 5,000 5,000 ก็สิพอแสนแล้วนะ คันไปบุญธาตุวะ
ค่าหยังอะน่ะ
ค่าขึ้นรถเด้
ขึ้นรถเอา 5,000 เอามาใช้บาท ใช่ ใช่ ใช่เด้อ บ่ มีแต่สิได้ขายตู้แล้วนี่แล้วขาย
โอ้ ตู้เรางามเด้ ตู้เรานี่ ตู้ไม้บ่อยากได้เลย เอาตู้ยางมันคัก มอดก็บ่เจาะอีก เห็นบ่ในโรงแรมเขาน่ะตู้
ย่อเด้อ
เอาก่อนลงมาลูกพี่
ไหว้ก่อน ไหว้ก่อน
ไหว้เอาก่อน
เออ ไหว้
ไหว้ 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 ไหว้ข้างมันก่อน
หนัก
คือบ่เสลียงเอาก่อน
หนัก หนัก ย่อพวกมันกัน สองคนย่อยังนะ
เป็นตา เป็นตาดู
เขาใหม่ เขาใหม่ชุกได้ยันตีนหัก มันมีตีนมัน
ชุก ชุกใกล้ๆเล็กน้อยได้อยู่ดอกเนาะ
นี่เนาะ
นี่เขาเกิดมัน
นั่งเด้อ นั่งเด้อ ช่วยกัน
ผู้ช่วยคือผู้ช่วยแน่นี่ เอา
มา เจ้า สิถือกล้องให้มา
เออ เจ้าถือกล้องอันไอ้ตัวบี้ ไปถ่ายเราไปเด้อ
โอ้ย เบิ่งเด้อ ทางเทิงเด้อ
ช่ำสิเปิดพังบาดนี้เนาะ ช่ำสิเปิดพัง
ยังอีกบ่นี่ยังน่ะ
ปงลง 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 ปงลง
มีล้ออยู่ระหว่างมาเวียง เออ เอาล้อมา มีล้อให้สุกแล้วอะ
เพิ่นบ่ให้สุก ยัน
บ่
มันบ่แม่นล้อหมุนเลย
ย่อย่อย่อ วิดบ่เลย ย่อหน่อยหนึ่ง ย่อหน่อยหนึ่ง ขวางเขา
แม่น ขวางเขาก็ได้ เขาว่า
ขวางเขา ขวางเขา เห็นไหมนี่
เลี้ยงบ่ได้ก็หล่อแล้ว เฮามันคนหล่อเนาะ
นี่คอยจุ คอยจุมาไปนี่ เออ หลายคนอยู่
ไป บ่วิดได้บ่ บ่วิด
เออ วิด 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 วิด
อ๋อ ค่อย ค่อย ค่อย
คักเนาะ
แม่น
จะว่า ค่อยว่าคักตู้กว่าตู้ไม้
นั่นเนาะ ก็เพิ่นมาขาย
ใจเนาะ
คักกว่าตู้ไม้เด้
เนาะ
มีลิ้นซักพร้อมหั่นน่ะ
ยางบ่
พลาสติกนี่ พลาสติกแข็ง มันเหนียวเด้พลาสติกนี่
บ่
ดูของแท้ เบิ่งตู้กับข้าวก็เจ้าสิมีแจ่วกบจักถ้วยเอา เพื่อเต็มหั่น
บ่ได้ดิ
เด้ เวลาแม่บ่มีเด้ แม่มาฝากเด้
เออ
นี่มันเอามาใช่เวลาแม่มีแม่ก็มาพักเลย
ครบแล้วบัดนี้
ครบเรียบร้อยเนาะ
จนชีวิตบางอย่างเลยเด้มันมีแต่แนวใหญ่
พัดลมกับมะขามนี่แหละเนาะ
ยังพัดลมเนาะ
พัดลมพัดลม
ๆว่าไดตามตกลงกันแค่อ้ายหน่วยใด
คือคืนนี้เหมือนนี่เนาะ
แม่เนาะ
ว่านี่พี่น้องเลยเนาะดีใจน้ำดีใจน้ำน้องจ้อยก็นี่เราพี่น้องวิทย์ทุกวิทย์โชคเราได้ฮอตกำแพงเราได้ฮอตกำแพงเดี๋ยวก็เลยนี่ก่อน
ถ่ายรูปบ่ถ่ายรูปบ่
ถ่ายรูปจ้อยๆนี่นะมามามาไปไปไปพุ่นพุ่นถ่ายรูปจานจ้อยก่อนพี่น้องเลยเนาะ
เห็นเบิดเลย
ฮะ
เห็นเบิด
เออยืนนี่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 
เนื้อเสือเลยดิ
นุ่งช่วงขายาวเนี่ยกูอาจารย์จ้อยเอ้ย
คนยังอึ้ง
ฮะดีใจน้ำบัตรนี่เก็บไว้หลอกเฮือนหลอกซานมันมีเครื่องของหลายมาผ่าท้ายนะตัวเวียเมื่อหาท่านหมอก็เด้อจ้อยเด้อเอาเด้อเด้อขอบใจขอบใจปัจจุบัน
ยังมีอยู่น้ำหน้ารถนะ
หมอบ่
แม่
โอ้
ฮอด
เจ้าเอาไปห้อยไว้รถเจ้าเด้อ
ฮะ
เจ้า
บ่เอามานี่ด้วย
มันบ่ไปชงกาแฟบ่ใครเอาไปจ้อยใครเอาไปในรถนะหมอชงกาแฟได้ไปลวกมีเด้เวลาเสียบน้ำแล้วลวกมีแม่งง่ายเออนั่นละถ้วยพร้อมบ่เดี๋ยวนี้เอากินน้ำนะกินน้ำในขวดนึงเอากินน้ำนะไข่จะเกลือก็บอกเนาะจกลืบลงไปเอากลับเด้อน้องจ้อยเด้อกลับมานี่อยู่ดีไม่แห้งเบิดทุกผู้ทุกคนขอบใจขอบใจขอบใจพี่น้องเนาะเข้ามานี่อบอุ่นทุกเทื่อเพราะว่าพี่น้องหลายน้องก็ได้อย่าพามาเด้อละน้องไม้ผมมาเบิ่งตู้เย็นน้องจ้อยเนี่ยเนาะมาจอบนึกว่าหรือมีแต่ผู้บ่าวเราบ่กล้ามา อ่ะ พี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวลี่สิขอตัวก่อน แก่อันตู้เย็นมาให้น้องจ้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าพ่อเวียงไซเพิ่นโทรหาแต่เช้า เพิ่นว่า เดี๋ยวให้แก่ตู้เย็นให้เด้อ เพิ่นว่าเนาะ บ่าวลี่ก็เลยออกมาแต่เช้าเติบ แก่ตู้เย็นก็ดีใจพี่น้องเนาะ ที่น้องเพิ่นได้ บ่าวลี่ก็ยินดีนำน้องเพิ่นได้ตั้งแต่อันอีตนเพิ่น ตั้งแต่เนาะ อันพ่อเพิ่นเสีย เดี๋ยวนี้น้องเพิ่นก็บุญล้นทับ แล้วก็บุญพ่อเพิ่นพร้อมมาแล้วพี่น้องเนาะ ก็ดีใจนำน้องเพิ่น แล้วก็ FC ก็อย่าไปเว้าเด้อพี่น้องเนาะว่าทีมงานแตกคอกันบ่ คือบ่เห็นไปนำกัน เห็นคอมเมนต์อยู่เมื่อก่อน บ่าวลี่สิบอกว่านี่เด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าต่างคนต่างถ่ายเวียกงานของไผของมัน แต่ว่าเวลามีงานมีการกะฮักแพงกันคือเก่า เอิ้นกันคือเก่าพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องเนาะ อ้าว พี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย